โอ้โห ครับช่วงนี้ครับเราสองคนครับงานคู่นี่เขาเรียกว่าอะไร
ไม่มีฮะ
โอลิมปิกปีมีครั้ง
ไม่เพราะว่าคิวไม่ตรงกันด้วย
ใช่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 ครับก็ขอมอบความสนุกกับทุกคนอย่างเต็มที่วันนี้มีทั้งพี่ฟอร์ม ตันแล้วก็พี่นันด้วยแต่ช่วงนี้เป็นช่วงของเราก่อนแล้วก็เดี๋ยวช่วงต่อไปยกให้พี่นันทั้งคืนเลย
ครับ ได้ ทั้งคืนเพราะวันนี้พี่นันจะเล่นตั้งแต่ 3 ทุ่มครึ่งจนถึงประมาณ ตี 3:30นะครับ
แต่เขาลงมาจากบ้านนะ ลงมาจากบ้านนะ
ใช่
ไกลมาก
มาไกลเพื่อมาอวยพรคุณแม่ด้วย
ใช่ครับขอบคุณคุณแม่ด้วยนะครับที่สหาเรานะครับมาครับช่วงนี้ครับช่วงสนุกของเราทั้งสองคนครับ
ครับ
ถ้าทุกคนพร้อมแล้วครับสนุกกันต่อเลยครับ มา
ควันตาละน้องที่มานั่งทำตา น้องอายุ30แล้วทำไมยังสวย
น้องเอ๋ยขาวขาวขาวดาวขโมย ยิ้มยังหวานเสียงถ้วยตาโตยังมองตาโต พุทโธใครจะเชื่อว่าแม่ อายุมากแล้ว เจ้าจะจน ขอบคุณน้องแปดด้วยนะจ๊ะ
แม่บอกเราเพื่อกันละน้องเคยมามันเอาเมื่อตอน โอ้แม่แก้มสอง30ดูสิยังสวย เท่าไหร่กันนะจ๊ะเนี่ย20
โอ้ใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลือยัง20แล้ว20ยังแจ๋ว ก็แจ๋วแล้วก็จนหน้า
โอ้แม่บอกเราเพื่อทำละน้องเลยมามันเอาเมื่อตอน20
อ้าวโทรมาแจ้งสอง20ดูสิยังสวย ปรบมือให้ตัวเองหน่อยแล้วอายุ20
สุดยอด